ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเบิ่งนาก่อนมื้อนี้ ฝนตกเช้าเมื่อกี้นี่ เลยออกมาส่องเบิ่งข้าวก่อน มันเป็นจั่งใด มันออกอยู่บ่ข้าวหรือจั่งใด ที่หว่านไว้ฮะ ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ท่งไฮ่ท่งนา นาอันที่อยู่ใน มีสวนยางนั่นแหละพี่น้อง ท่งนั่นล่ะ มาเบิ่งท่งนี้ ฝนตกเช้าเมื่อกี้นี่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนน้ำยังตกแฮงเติบอยู่ น้ำพุ้น เลยแล่นออกมาเบิ่ง ทางมันก็ไคอยู่พี่น้องเอ้ย ทางเกรดใหม่ เจ้ามาเกรดให้ใหม่ ทางก็ได้ แม่นบ่น้อบาดนี้มาฮอดนี่แล้ว ตรงนี้แฮงเอาดินมาใส่ใหม่ส่ำใดนี่แถวนี้ พุ้นน่ะ ฝนตก น้ำยังเต็มทีบอยู่ ต้นยางอันนี้ขาดยังบ่ได้มาตัดอยู่นี่ มันหักตั้งแต่พายุเข้าแต่พุ้น โอ้ เป็นตามื่นแท้เนาะบาดนี้เนาะ มื่นได้ดินอันนี้ เพราะว่าบ่ได้เอาลูกรังมาใส่ ตั้งแต่มันติดรถพี่น้องเอ้ย <laughs> เหนียวแต่ได้ดินอันนี้ ติดคักแท้ได้ โอ้ มื่นได้เนี่ยนี่ มื่นขนาดเด้ ทาง แต่กะบุดเดียวมันก็แห้งแล้ววะ โอ้ บ่อยากคักเท่าใดเด้อ มื่น ไปบ่ได้ออกมาทางนี้ โอ้ มื่นรวยๆ เลย เอ้า บ่ได้ บ่ได้ จอดนี่ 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 มื่น ไปเบิ่งข้าวก่อน เบิ่งดู เป็นแนวใด เป็นตมอยู่ ฝนตกเช้าไหมเนาะ โอ้ย บ่ได้เอานี่ออกก่อน ฝนตกเช้าใหม่มันลด โอ้ ขี้ตมบาดนี่ ย่างไหวบ่เลย ลัดมาทางนี้ ลัดมาทางนี้ โอ้ ออกอยู่ได้ เข้าก็ได้ อันนี้ ใครอยู่ โอ้ ออกจบอยู่ พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้การอยู่ ได้การอยู่ เข้า ย่างไปเบิ่งทางพู้นก่อน ออกคักอยู่ ยูคากันโด ช่วงพายุเข้าช่วงนั้น โอ้โห มันหักแหน่ก็มี มันเอ็ดพู้น โธ่ มันจะคืนให้บ่แนวนี้ ออกได้การอยู่ คักอยู่ พุ้นน่ะ ยาวเลยเด้ <laughs> ให้นี่นี่ โอ้ ได้การ ใครอยู่เบียนนี่ โอ้ ใครอยู่ ใครอยู่ โอ้ ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เข้าออกงามอยู่ บ่ถี่บ่ห่าง พอดีส่ำนี่ พุ้นน่ะ ทางนี้ เอา ใครอยู่ดอกแบบนี้ บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้ลงมาเบิ่งจักเทื่อเด้ ตั้งแต่หว่าน เพราะว่าอยู่แต่เทิงพู้นโนนพู้น บ่ได้ลงมาจักเทื่อ คืออยู่ พี่น้องเอ้ย ย่านแต่น้ำท่วม บาดนี้ เข้าออกจบเจืออยู่ บางปีมันก็บ่จบเด้ ก็มันนี่ ปีนี้ใครอยู่นี่ เบิ่งออก เข้าออกนี่ ได้การอยู่ ไปขึ้นไป พุ่นซะก่อนพี่น้องเลย ขึ้นไปเบิ่ง ไปเอาหน่อไม้ก่อนนะเมื่อต้มก่อนนะ มีบ่ ลงไปเบิ่งในท่ามงท่าเหือละ มีกอเดียวอยู่หัน มันเคยออกนะ มันได้มาหึงละ เฮ็ดอันนี้มันหลายแท้อันนี้ มันกินบ่ได้ ไป เบิ่งดูหน่อไม้ มืดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อยากมืดอยากครึ้มอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ฝนก็เศร้าแล้วล่ะแต่ยังมืดอยู่ มืดตึ๊บ เดี๋ยวลงไปนี่แห้งสิบ่มืดบ่ในป่าไผ่นี่ โอ้ เป็นตะมื่นแท้เลย เป็นตะมื่นขนาดย่าง หน่อไม้นะไปต้มจัก ไอ้จักกำนี่นะพี่น้อง พอได้เอาไปต้มนี่นะ เห็นหน่อไม้บ่คือมืดแท้ โอ้นี่ดิ ฮ่า พี่ดา หน่อไม้ เอาล่ะ พุ่นหน่อพุ่น เอาก้อนเอาก้อน ว่าปักใหญ่เลยนี่ นะ พี่นะหน่อนี่ โอ้ ยาวแล้ว หามืออีกก่อน คันมีหลายก็เอากอเดียวนี่พอต้มแล้วก็ พอ พี่น้อง โอ้โหมีเทิงผู้ ไม่ได้เอาของมานำให้เนาะ ดี เดี๋ยวได้มาเอาหน่อนี้ก่อน เข้าได้บ่เลย สิบ่เปียกบ่เนาะบาดนี้ พี่ดาพี่ดาหน่อบักใหญ่เลย พี่ล่ะ หน่อไม้ ลงก็เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เข้ายาก พุ่นน่ะ นี่หน่อนี่ หน่อนี่ลีอยู่นี่ หักได้บ่น้อวาดนี้ ได้แต่ปลายเก่า หักบ่ได้ นี่ดิ โอ้ย หน่อไม้นี่กำลังออกนะนี่ พุ้น หน่อสั้นๆ หลายอยู่ กำลังออก หน่อนี้ นี่ พุ้นน่ะ หน่อสั้น โอ้ ไม่ได้เอาเสียมมาสับเอาเนาะ เดี๋ยวถอย เว้ย เว้ย ไปด้านใหม่บาดนี้ ว้า มีเท่านี้บ่เนาะ พุ้นน่ะ หน่อน้อยก็สิเอาไปต้ม นี่หน่อนี่ ยาวเลย เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป เอาแหละพี่น้อง นี่ดิ หน่อไม้ก็ได้ พอต้มอยู่หรอก ส่ำนี่ ใครอยู่ <laughs> หน่อยาวหน่อสั้นเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหักเอา เพราะว่าบ่ได้เอามีดมานำ หักเอา นั่น พอได้เมือต้มกินกับน้ำพริกนี่นะ บ่ได้ว่าจะเอาหลายดอก คันหาเอาหลายมันก็สิได้หลายหั้นแหล้ว ถ้ามันออกแบบนี้ หักเอาจังซี่แหละ ต้มกินกับน้ำพริก น้ำพริกกะปิพี่น้อง บ้าคักเลย หน่อไม้นี่ นี่ นั่น พอต้มอยู่ดอกซ้ำนี่ นั่น อันนี้หน่อใหญ่เลยนี่ พูดอะ โอ้ โอเคอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอต้มแล้วซ้ำนี่ เฮาบ่ได้เอาหลายดอก หน่อเล็กหน่อน้อยไม่เอาหมดต้ม จืดง่าย อันนี้ โอ้ หลายเติบอยู่ โอเคอยู่ อันนี้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ